สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารดน้ำบอนนะคะ บอนสีนะคะ รดน้ำทางใบเนาะค่ะ ทางใบเนาะค่ะ ทางต้นค่ะ เอ่อ เว้นไว้เนาะค่ะ เว้นไว้มื้อหนึ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิรดใบเนาะค่ะ รดใบ แบบว่าเว้นไว้มื้อหนึ่งแล้วเนาะค่ะ มื้อที่สองมานี่สิมารดใบเนาะค่ะ รดใบ วิธีรดใบก็ใส่น้ำนี่ล่ะค่ะ ใส่ ขวดเม็ดนี่ล่ะค่ะไว้เนาะค่ะ น้ำที่ผสมกับ เอ่อ กาแฟแล้วก็ชูรสแล้วก็ เปลือกไข่ มะนาว ที่ผสมไว้เนาะค่ะ รดเพื่อให้ใบสวยนะคะ น้ำที่ผสมไว้นะคะ รดใบ ใบก็สิออกสวยงามเนาะค่ะ เอ๊ะ หัวฉีดยายกายเป็นหยังคือเป็นจั่ง คาๆของๆ <laughs> เวลาสิเอาเป็นการเป็นงาน บ่คล่องปานใด เวลาเฮ็ดบ่จริงบ่จังละดีดี ฉีดใบให้ใบสวยเนาะค่ะ จะกัดใบเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ ฉีดให้ใบสวย สีก็สิกัดสีนะคะ อโกนิ อโกนิมาคือกันเนาะค่ะ แต่ว่า เอ่อ ชนิดนี้นี่จะบ่ชอบน้ำปานใดเนาะค่ะ ชนิดนี้จะบ่ชอบน้ำปานใดเนาะค่ะ อันนี้ล่ะใส่ได้ทั้งใบทั้งต้นเนาะค่ะนี่ อันนี้ยายกายจะ บ่ฉีดใบเนาะค่ะ เว้นสองมื้อจั่งสิมาใส่ใบเนาะค่ะ อันนี้เว้นอีกสองมื้อนะคะ ค่ะ ซูเปอร์เรดนี่เนาะค่ะ หรือว่าอโกลนิมาคือกันนะคะ ค่ะอโกลนิมาพวกนี้เนาะค่ะพวกนี้ซุ่มนี้นะคะ ค่ะได้ทั้งต้นทั้งทั้งใบนะคะฉีดได้นำกันทั้งต้นทั้งใบ นี่ค่ะ ฉีดได้นำกันทั้งต้นทั้งใบ แต่ว่าไอ้อโกลนิมาใบสีแดงแดงนี่ก็ สิบ่ ใบสิบ่ค่อย ได้น้ำติดต่อกันเนาะค่ะ เพราะว่าเขาบ่ชอบน้ำปานใดเนาะค่ะ เขาบ่ชอบน้ำ ค่ะ ต้นนี่ก็สิเว้น ต้องสำรวจเนาะค่ะสำรวจแบบว่าในโคนต้นนี่ล่ะว่ามันสิ เอ่อ ชุ่มไปถึงไส เนาะค่ะเดี๋ยวสิพาเบิ่งตอนรดเนาะค่ะ ตอนนี้รดน้ำใบก่อนเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะมื้อนี้พารดน้ำใบเนาะค่ะ น้ำที่ผสมใบนั่นล่ะค่ะ ใส่ขวดแม็กกี้นี่ค่ะ กลับมาซ้ำอีกรอบนึงเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นชวนชมนะคะ ดอกร่วงไปแล้วเหลืออยู่ดอกหนึ่ง ค่ะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีจ้า